เจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยในพื้นที่ภัยพิบัติจากประเทศจีนนะคะก็ได้มีการติดตั้งเครื่องออกซิเจนแบบพกพาค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ทีมข่าวได้เข้ามาสังเกตการตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อที่จะเข้าไปหาทางนำร่างของแรงงานชาวจีนอีกสองคนที่ยังติดอยู่ภายในอุโมงค์ออกมาหลังจากที่ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาค่ะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยและทีมช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้นได้พยายามเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกสองคนที่ทางสุนัขกู้ภัยได้พบพิกัดแล้วก็สอดคล้องกับเครื่องมือสแกนตรวจจับความเคลื่อนไหวของผู้สูญหายคนที่สองนะคะก่อนที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายชัยวัฒน์ชื่นโกสมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็ยืนยันว่าได้รับแจ้งจากทีมค้นหาเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะว่าทั้งสองคนเสียชีวิตแล้วไม่ห่างจากจุดที่พบผู้เสียชีวิตรายแรกประมาณสามเมตรค่ะ ส่วนกรณีที่กระทรวงคมนาคมได้มีการเตรียมตรวจสอบสัญญาจ้างการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะคะนายพลพัฒน์กนสูตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชนก็ได้เปิดเผยค่ะว่าได้รับทราบเรื่องนี้แล้วนะคะแล้วก็แสดงความเสียใจที่สูญเสียแรงงานที่มีหน้าที่หลักนะคะในการทำงานในไซต์งานก่อสร้างแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์ให้ชัดเจนนะคะว่าเป็นใครกันแน่ค่ะโดยตอนนี้ยืนยันนะคะว่าจะดูแลอย่างดีและยืนยันว่าพร้อมชี้แจงอย่างตรงไปตรงมานะคะให้กับทางกระทรวงคมนาคมค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะทางบริษัทนวรัตน์เป็นคู่สัญญากับทางรัฐบาลโดยตรงขออภัยค่ะกับทางรัฐโดยตรงนะคะแต่บริษัทนั้นได้มีการว่าจ้างจีนเข้ามาเป็นเข้ามาทำงานเพราะว่าเป็นผู้ชำนาญการแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในด้านการทำอุโมงค์ค่ะ
อันนี้เราก็พร้อมชี้แจงไหมคะ
พร้อมชี้แจงทุกอย่างก็เราก็ตรงไปตรงมาอยู่แล้วไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะอันนี้ยืนยันคือนวรัตน์เป็นบริษัทที่ชนะประมูลหรือว่ายังไงคะ
อ้าวผมเป็นคู่สัญญาเลยผมเป็นผู้รับเหมาเมนหลักใช่ไหมฮะ
เป็น โดยตรง
จีนนี่เขาเป็นผู้ชำนาญการใช่ไหมผมต้องจ้างเขาทำอุโมงค์เพราะว่าผมทำก็สู้เขาไม่ได้แหละ
ค่ะ
ใช่ไหม
อันนี้คือสัญญาเฉพาะที่จ้างจีนนี่คือเราเอาเขาเขามาทำอะไรในภารกิจอะไรบ้างคะ
อ่า ก็อุโมงค์เป็นหลักอ่ะ
อย่างเดียวเลย
เรื่องอื่นอ่าก็เทคนิคบ้างอะไรเงี้ยคือก็บริษัทเขาใหญ่มากอ่ะ
แต่เป็นซับใช่ไหมคะหรือว่าเราเรียกว่าเป็นซับเนาะ
ใช่ ก็ ไม่รู้สิก็เรียกว่าจ้างเขามา
ค่ะเขามีความเชี่ยวชาญมากี่ปีแล้วอะ
เชี่ยวชาญเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญโอ้
หรือโครงการใหญ่ที่เขาเคยผ่านมาบ้างอะไรคะ
โอ้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะเปิดเผยฮะก็แต่อันนี้เขาก็อยู่เมืองไทยมานานแล้วผลงานเขาก็เยอะแยะในเมืองไทยมอเตอร์เวย์นี่ก็เคยทำมาแล้วฮะ
ค่ะ มอเตอร์เวย์ตรงนี้เหรอคะ
มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เนี่ยบางส่วนเขาก็เคยทำฮะ
ตลอดทั้ง ห้า วันที่ผ่านมานะคะ อุปสรรคสำคัญในการค้นหาและช่วยเหลือแรงงานทั้ง สาม คนที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์นะคะ ก็คือดินและหินที่ถล่มทับถมกันค่ะ ประกอบกับสภาพภายในอุโมงค์นั้นมีความคับแคบแล้วก็ต่างระดับไม่ใช่แนวราบนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไป ก็ยังพบว่ามีการสไลด์ของดินตลอดค่ะ ซึ่งก็ทำให้ตลอดระยะเวลาในการเข้าไปค้นหานั้น เจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยเองก็จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ